ครับ อันนี้เราจะมาอยู่ใน BMW นะครับ Series สาม E เก้าสิบ นะครับ รถคันนี้เนี่ยเดิมไม่มีจอมานะครับ เราติดตั้งจอตัวใหม่เข้าไปนะครับ พร้อม bracket ตรงของเขาเลยใส่เข้าไป สวยงามนะครับเนี่ยให้ดูกันชัดๆ นี่นะครับ มาพร้อม iDrive Controller นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ติดตั้งเป็นของ QCAM นะครับ ตรงรุ่น E เก้าสิบ เลยนะครับ เป็นกล้อง Made in Japan นะครับ มาพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูก่อนเลยนี่นะครับ ภาพกล้องจะเป็นแบบนี้ เส้นเลี้ยวตาม เซ็นเซอร์รอบคันโชว์อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ คืนเกียร์ก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าเมนูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ซี พี ยู เป็น แปด core RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก นะครับ ด้านในจอเนี่ยโรงงาน แอล จี เป็นผู้ผลิตให้นะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายผู้เดียวในประเทศไทยที่ได้จอพื้นด้านในเป็นของ แอล จี นะครับ เป็นลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยการใช้งานนะครับ ผมจะไปอย่างเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าผมอธิบายมาหลายคลิปละสำหรับตัวจอ บี เอ็ม นะครับ ก็จะมี Navigation ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Google Map นะครับ ตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ คีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทยโชว์หมดนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะ Communication ก็คือในส่วนของ Bluetooth นะครับ ถ้าในรถที่ไม่มี Bluetooth เราสามารถใช้ฟีเจอร์ตัวนี้เล่นเป็น Bluetooth Audio ก็ได้ หรือว่าเป็น Bluetooth รับสายก็ได้นะครับ สองส่วนตรงนี้เนี่ยในเก๊ะจะมี ยู เอส บี ให้เราสามารถที่จะเอา Thumb Drive เข้าไปเสียบเล่น Song ก็คือเพลงนะครับ เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ซี ดี เอ ต่างๆ เอช ดี Video เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เป็น เอ็ม เค วี เอ วี ไอ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่เลย ภาพชัดแจ๋วนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยภาพจะคือจอเนี่ยมันจะใสมากนะครับ แล้วทำให้ภาพที่แสดงผลออกมาเนี่ยชัดเจนเลย ชัดแจ๋ว นะครับ คือถ้าลูกค้าสนใจที่จะมาดูเนี่ยทางร้านมีสินค้าให้ลองเล่นก่อนนะครับ และสามารถที่จะเทียบได้ดูดูได้เลยว่า เอ่อ ระหว่างจอของเรากับจอที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็จะมีถัดมาจะเป็นในส่วนของแดชบอร์ดนะครับ ซึ่งดึงข้อมูลตัวรถเนี่ยที่เป็นไมล์ดิจิตอลเห็นไหมฮะเราเร่งเครื่องรอบเครื่องยนต์โชว์สถานะเบรกมือ อุณหภูมิภายนอกนะครับ น้ำมันเหลือในถังกี่ลิตร belt คาดไม่คาดพวกนี้เนี่ยโชว์ขึ้นมาหมดนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ แอปที่เราลงไปให้เนี่ยจะมี YouTube มีดูทีวีออนไลน์ Google Map ไปละ มี Spotify มี Joox นะครับ ที่สำคัญ Netflix เล่นได้นะครับ อ่าผมให้ดูกันก่อนเลย เพราะหลาย ๆ ท่านติดตั้งจากที่อื่นมาโทรมาถามปุ๊บทำไม Netflix เขาเล่นไม่ได้ เพราะว่าจอด้านในเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ย เมนูแบบนี้ ทุกที่มีหมดนะครับ แต่ข้างในไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าระดับตั้งแต่ถูกๆจนถึงแพงนะครับ ดูทีวีออนไลน์ได้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ชมว่าตัวนี้เนี่ย เป็นช่องสามที่กำลังไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นมวย ภาพคมชัดเห็นไหมฮะ สีสันสวยงาม นะครับ เอ่อ YouTube เห็นไหมครับว่าภาพสีมันจะค่อนข้างสดมากๆนะครับ ลองเอาไปเอาไปเปรียบเทียบกันกับที่อื่นๆได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะฮะนี่นะฮะ ซูม in ซูม out ได้นะครับ Split Screen ได้นะครับ หรือว่าเป็น พี ไอ พี Function ข้างหนึ่งดูแผนที่ ข้างหนึ่งเนี่ยเล่น YouTube ทำได้นะครับ นี่ ก็คร่าวๆของเจ้าตัว อี เก้าสิบ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอจบรีวิวง่ายๆคร่าวๆของรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน THAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ